สวัสดีครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ ใน Day ทู Challenge ชนะวันละหนึ่งดาวนะครับจนกว่าจะรีแรงค์ว่าเราจะได้อันดับสูงสักเท่าไหร่กันนะครับ มาเริ่มไหนกันเลย วันนี้ก็จะเล่นมูราดเหมือนเดิมนะครับ เราใช้ทริกส์เมื่อวาน จะได้หรือเปล่าได้หรือไม่ โอ้ ฝั่งนู้นเขารู้ทันครับ สุดท้ายแล้วก็จัดมาเป็นเอรอนดอร์นะครับ เกิดการแย่งกันฟาร์มเล็กน้อย แต่ถ้าเป็นแรงสูงๆนี่จะแนะนำให้ถ้าโดนแยกฟาร์มนี่ต้องไปตำแหน่งที่ว่างนะครับ แต่อันนี้เป็นเหมือนเป็นแรงยังต่ำอยู่นะครับเลยคิดว่าพอที่จะต่อกรรับมือได้นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ แต่คิดทางให้ดีคือมีบัสมาช่วยฟาร์มจะได้บวกกันเร็วขึ้นแล้วก็อัพหนึ่งนำนะครับ ฟาร์มบาย ฟาร์มเลส นี่แล้วก็ทำการไปเวทบูนะครับ ไม่สำเร็จนะครับ ก็เอาคนแทนสิครับ ได้ใครไปบ้าง เป็นวิบอบมา โอ้ย ได้หนึ่งเสียถึงสองครับ คุ้มหรือไม่ ช็อตนี้ป่าเขาเป็นซานิดนะครับ แล้วก็มาฟาร์มหลุมที่เหลือกันนะครับ เจอระยะอีกแล้ว ดูแดงหน่อย เอาไปแล้วก็ ตีมังกรเลยครับ ก่อนแปดนาทีแนะนำ บัฟมังกรนะครับ แย่งมาได้ วิ่งสิครับ วิ่งสิครับ รออะไรล่ะครับ ช็อตนี้เหมือนจะได้เปรียบนะครับ เลือดเขาโลหมดเลย ไปโอเก็บงานได้ คิดจะเวทบูนะครับ ทำได้ครับ บูใช้แล้วจะได้ไม่ต้องไปแย่งกับบัตนะครับ อัตยา อันติใส่เราเลยครับ เต็มๆเลยครับ แรงมาก เกือบตุยแล้วครับ ตอนนี้แล้วก็หาเงินไปก่อนนะครับ เงินดอนี่เป็น จัดอยู่ในแรงที่ เทียที่ฟาร์มเร็วที่สุดเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงที่สุดอาจจะเป็น หัวต้นๆของการฟาร์มเร็วเลยครับ เรนดอร์ จังหวะนี้เราก็ มา ที่จะฟาร์มบูนะครับ เก็บคีปเล็กน้อยมาช่วยเพื่อน เป็นอลัมนะครับ ซับฝั่งเขา ต้องระวังให้ดี ช็อตนี้เราก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์กลางครับ เพื่อที่จะกลับไปบวกต่อ การเงินตอนนี้เราก็ เป็นต่อเล็กน้อยนะครับ ช็อตนี้กลับมา เลือดเขาเหลือน้อยแล้วเราก็สบายครับ มีสลิดมาแถมอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว เก็บป้อมบนไปได้ สถานการณ์ต้นเกมตอนนี้ก็ เริ่มจะเข้าทางเราแล้วครับ เกือบตายนะครับช็อตนี้ ยังเหนียวมาได้ เราก็มากันป้อมบนนะครับ ดูเลนกลางซะหน่อย ทำเว็บกลางแล้วจะตามไปบวกเพื่อนที่ข้างล่างนะครับ ช็อตนี้ ไม่มีสงครามก็เลย ยังไม่ทำการบวกนะครับ ตัดป้อมไปก่อน ยังงงว่าทีมเขาไปไหนกันหมดนะครับ ได้ อาเลนหนึ่งตัว ซานิดหนึ่งตัว ช็อตนี้ จะได้บาแรกหรือไม่ คิดว่าได้นะครับ เก็บบาแรก กลางฝั่งเขาไปหนึ่ง ได้ความได้เปรียบมาแล้วจะหล่อยจบเลย อย่างนี้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ โอ้โห พลาดเลยครับรอบช็อตนี้ ก็จะหล่อยบ้านเขา แต่สถานการณ์เรายัง ได้เปรียบอยู่นะครับ แต่หลังแปดนาทีให้แนะนำถ้าจะเอาบัฟ การขึ้นบ้านก็ต้องเป็นดราร์กเช่นเคยนะครับ อย่าไปดันทุรังจบเลยครับ ไม่ดีนะครับ ตัวช่วยดีกว่า ช็อตนี้มาทำ เล่นขวาบ้างนะครับ ได้ป้อมไปหนึ่ง ลำจ้องจะจับเราอย่างเดียวเลยครับ นี่ไปแล้วก็ต้องหนีนะครับ ฟิกเกอร์มาเลย โอ้โห ใจคอ ช็อตนี้เตรียมทำสงครามกันที่เลนกลาง เพื่อนมาแล้วพุ่งติดอะไรครับเพื่อน โอ้ เพื่อนพุ่งติดนะครับ แต่ยังได้อยู่สถานการณ์ตอนนี้ บัตเทิลไฟ ไหลได้เต็มๆเลยครับจะจบได้หรือไม่ อีกแล้วครับ รวมตัวกันตรงกลางอีกแล้ว หวังจะจบ นาตาย่าให้ได้ แต่ ไม่ไหวครับ เคลียร์หนักจริงๆครับ นาตาย่า เคลียร์เก่งมาก ตัวที่เคลียร์คลิปดีอยู่แล้วนะครับ เดียน่าเก็บไว้ได้นะครับ ช็อตนี้ก็ยังไม่คิดจะตีดาร์กกันนะครับ โชว์รูปนี้จะโชว์ครับ สุดท้ายพลาดเองครับ อือหือ ช็อตนี้มา ตอนขึ้นบ้านบ้างนะครับ โดนฝั่งเขากดดันบ้าง เสียป้อมอยู่เหมือนกันครับ เราเลือกมาตัวบางๆทั้งนั้นด้วยนะครับ ไม่มีโรมมิ่งที่เป็นธรรมชาติ แต่ช็อตนี้ก็ทำสวยครับ เอาอีกแล้วครับ เห็นแบบนี้ใครๆก็อยากขึ้นบ้านครับ แต่สังเกตเวลาครับ เสีย เสียเปล่าครับ จริงๆจบไม่ได้ครับ เป็นการเสียเวลาฟรีครับ ควรคำนวณเวลาคลิปเดิน กับเวลาศัตรูเกิดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องถอยมาเอาดาร์กเพียงลำพังครับ โชชะโชชะ เป็นตัวที่ฟาร์มใช้ได้ครับ ถึงขั้นสูงนะครับ เอรันดอร์ช็อตนี้เลือกที่จะปล่อยมังกรที่เลนล่างครับ เพื่อดึงความสนใจแล้วเราจะไปขึ้นไปทำเลนบนกันครับ ช็อตนี้เราก็ตายอีกแล้วแต่เก็บป่าและออฟเข้ามาได้ครับ ช็อตนี้มังกรไปตีป้อมช็อตนี้อาเลนหิวมากครับ หิวเกินไป ช็อตนี้โชว์วิบวับสักหน่อยครับ เอรันดอร์หิวป้อมครับ หิวป้อม ได้บาแรกขวามาอีกหนึ่งครับ Dark Slayer เกิดแล้วนะครับ หลัง สิบห้า นาที เป็นดาร์กร่าง God Slayer ครับ บัฟที่ใครได้มาแทบการันตีความชนะครับ โอ้ตัวนี้เลือกที่จะตีดาร์กแต่ เห็นท่าไม่ดีเลิกตีดีกว่า ช็อตนี้ เลือกจะมาทำคีบบนนะครับ เพื่อสร้างความกดดันให้ฝั่งตรงข้าม แต่เขาไม่กลัวเลยครับ กับดันมาสองตัวตรงนี้ เราคิดว่าไหวครับ แต่เราไปเปิดอันติพลาดก็ ฟรีเลยครับ พลาดมากครับช็อตนี้ ต้องขอโทษเพื่อนๆเลยครับ โอ้โห ถึงดูแล้วจะโดนสวน จบเลยหรือเปล่า challenge เราจะจบเพียงเท่านี้หรือไม่ Day ทู ก็จะล่มแล้วหรือเปล่า แต่มีเกิดอยู่นะครับ โอ้ยช็อตนี้ บัตเตอร์ไฟทำดีครับ คนเดียวแต่เอาก๊อตลง ถือว่า ใช้ได้จริงๆครับคอสตีแรงมากก็อตสเลเยอร์ พอมี buff ก๊อตแล้วก็ทำอะไรง่ายขึ้นนะครับ แถมได้บาแลกครบทั้งสามทางแล้วด้วย โอ้ เริ่มจากการเก็บ ซานิสก่อนครับ แล้วไหลขึ้นไป อ้าว มาเจออารามตรงนี้ ฟรีๆเลยครับ ชนะแล้วนะครับ โอ้โห เป็นการเก็บดาวที่สองสำเร็จนะครับ อยู่ที่สองดาวไดมอนด์สี่ครับ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าเราจะเก็บดาวได้อีกหรือไม่ เจอกันครับ